พี่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ มีคนที่รักเขา
สนับสนุนโดย Nescafe Blend and Brew Espresso Roast Air Carrier X Inverter Plus
ที่ทรายเป็นแบบนี้ก็เพราะความเห็นแก่ตัวของพ่อเอง พ่อขอโทษ
สูตรที่ดีที่สุดจาก Colgate Colgate Total สูตรใหม่ ช่วยจัดการต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น 3 เท่า 100%ของผู้ใช้มีสุขภาพช่องปากดีขึ้น ใหม่ Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take all.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ หรือจะชื่อแบบจิ้น จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
อีก2 วันพ่อค้ายาเสพติดต่างชาติจะเดินทางเข้ามาในเมืองไทย
ไปติดตามสืบดูนะว่าเข้ามาติดต่อธุรกิจกับใครในประเทศไทย
คุยกัน2 ต่อ 2ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้มันไม่งาม หัดเกรงใจหนูแนนเขามั่ง จะถึงเวลาเลิกแล้วนะ
เรื่องอะไรครับยาย
ก็เลิกมั่นเองกับหนูแนนไง
พบรัก คืนนี้เวลา 20:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ในเมื่อพ่อผมมีหุ้นอยู่ในบริษัทเพชรไทย ก็เท่ากับว่า ผมก็มีสิทธิ์ในบริษัท
เธอต้องเรียนรู้งานทุกอย่างของเพชรไทยภายในเวลา3 เดือน แล้วก็ทำให้เพชรไทยมีกำไร
ละครฮิตเสาร์อาทิตย์ เพลิงทรนง พรุ่งนี้เวลา 8:45 น.เสนอเป็นตอนแรก ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่นไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนานต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้มสไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ
นี่ปันดี สวัสดีวันคูโอ้วันเพนและยันนี้เป็นวันรวย วันนี้ขอสวยได้ไหมจ๊ะเจ้าวันมันๆหรือวันพังๆก็ happy จ้ากับสินค้าปังๆอีกเพียบเลย เจอดีที่มิสเตอร์ DIY ช็อปได้ทุกวันครบเพื่อทุกคน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Happy Shopping ความสุขสั่งได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ วันนี้บอกเลยว่าสาวๆคุณผู้ชมค่ะเราเกิดมาพร้อมกับชุดชั้นในมันเป็นของคู่กันพี่อูตื่นมาอาบน้ำเสร็จเราต้องใส่เสื้อชั้นในแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ถูกค่ะ
และเสื้อชั้นในที่สาวๆปรารถนาหรือแม่ๆรอคอย ใส่ปุ๊บอกที่มันเคยหย่อนเคยย้อย มันต้องเก็บกระชับสวยงาม และที่สำคัญสวยอย่างเดียวไม่พอพี่อูค่ะ
จ้า
เขาต้องมาพร้อมกับความสบาย มีไหมคะ เสื้อชั้นในที่จะใส่หรือจะถอดก็สบายเท่ากันนะคะ
โอ้โห จะไม่มีได้ยังไงล่ะคะ วันนี้อุ๊เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี
ที่ใส่ต่รงนี้นะคะ คุณแม่บ้านคุณสาวๆค่ะ คุณแม่ค่ะ อยากจะแชร์ อยากจะบอกต่อมากๆ นี่คือลิลลี่บรา บราที่ใส่สวยใส่สบายแบบสุดๆนะคะอ้วนขึ้นหรือผอมลงก็ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อชั้นในค่ะพี่ฝน
โอ้โห ซื้อค่ะ ซื้อเลยค่ะ ต้องจัดแล้วนะคะสาวๆ
จัดเลยค่ะ วันนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนเสื้อชั้นในอูแนะนำเลย เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนตอนนี้แล้วเปลี่ยนยกเซตกันไปเลยนะคะ เพราะปกติแล้วต้องบอกเลยว่า 999 บาท อาจจะได้แค่ตัว 2 ตัว แต่วันนี้มาดูโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ทั้งหมด 5 ตัว 5 สี แล้วสวยไม่ซ้ำกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำเอ่ยสีครีมวานิลานะคะ จะเป็นสีชมพูกะปิสีชมพูหรือสีฟ้าคราม วันนี้ซื้อ 5 ตัวให้ฟรีไปเลย อีก 2 ตัว รวมทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน แต่ยังไม่พอโทรให้ทันนะคะ 200 เซตเท่านั้นรับเพิ่มเติมกระเป๋าผ้าพิมพ์ลายแบบคละลายไปอีก 1 ใบนะคะ ทั้งหมดนี้ 8 ชิ้นปกติแบงค์เทา 5 ใบถึงจะมีทอน วันนี้เก็บไป 4 เลยค่ะ ขอ 1 ใบลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 999 บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านกันไปเลย โทรมาให้ทันนะคะ จองสิทธิ์รับสิทธิ์กันได้แค่ 200 เซตเท่านั้นที่ 021613233 หรือจะช็อปผ่านไลน์ก็ได้นะคะที่ @happych3 นั่นเองค่ะ เบื่อละปัญหาเดิมๆที่ใส่แล้วมันอึดอัดเพราะบางทีพี่ฝืนเจอไหมคุณแม่จ๋าเจอหรือเปล่ามันเป็นสายเล็กๆพอเป็นสายเล็กปุ๊บมันกดทับมันรัดแน่นเป็นรอยแดงเป็นรอยดำบางทีแม่ป้าหลายคนบอกว่าอุ้ยแม่ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดเอวปวดหลังหารู้ไหมมันมาจากสายเสื้อชั้นในเล็กๆเนี่ยแหละค่ะที่มันรั้งมันทำให้เราเกร็งโดยไม่รู้ตัวเหมือนแบกโลกไว้ 2ใบแต่ตัวนี้ที่อูเลือกและพี่ฝนชอบเพราะว่าสายตรงนี้จ้าให้ดูเลยนะสายเขามีความกว้างมากค่ะกว้างมากถึง2นิ้วเลยและที่สำคัญคือไม่มีรอยแดงไม่มีรอยดำไม่บาดผิวไม่ระคายเคืองผิวและก็นี่มันช่วยยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดี่อ้วนขึ้นผอมลงก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะดังนั้นวันนี้บอกเลยว่าลิลลี่บรามาตอบโจทย์ให้คือจบปัญหาแบบเดิมๆเพราะบราตัวนี้อุ
ค่ะ อืม อ ม ค่ะ อา เอออุ๊ยจริง อืม โอ้โฮ อ๋อ อืม อ๋อ นั่นไงอืม ค่ะ นี่ อืม อ๋ อ อุ๊ย คะ
confirm เลยนะคะใส่แล้วสวยใส่แล้วสบาย mix and match ได้ง่ายที่สำคัญก็คือรองรับทุกไซส์และทุกไซส์จ่ายราคาเดียวพี่ฝน
โอ๊ยชอบตรงนี้แหละทุกไซส์ราคาเดียวนะคะรอบอก 29 ถึง 44 นิ้วนะคะวันนี้จัดไป 7 ตัวอย่างเดียวเลย 7 ตัวยั่วๆแค่เสื้อชั้นในอย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะ 999 คุ้มมาก
ค่ะ คุณสาวๆคุณแม่บ้านสาวไซส์ S
อืม
M
เออ
L
อู้
XL หรือ XXL ใครที่มีหน้าอกตั้งแต่
โอ้โห
29 จนถึง 44 นิ้วใส่ได้ใส่สบายด้วยนะคะอูยืดให้แล้วว่ามันยืดหยุ่นดี
นี่
แล้วขออนุญาตนะพี่ฝนใส่ให้ดูเลย
ค่ะ
นี่พี่ฝนดูสิใส่จากด้านล่างก็ได้นะจริงๆอ๋อเห็นไหม
นี่ อุ้ยแต่เฮ้ยโอ้โห อุ้ยแต่มันใส่ง่ายมากคุณผู้ชมผ้าเขานุ่มเขาเบาคุณผู้ชมค่ะยืดหยุ่นดีแต่ไม่ยืดย้วยนะคุณผู้ชมเขาเก็บเนื้อนะคะบริเวณด้านข้างด้วยคุณผู้ชมค่ะนี่เกือบไปครึ่งแขนของพี่ฝนแล้วนะมีความกว้างนะคะถึง6นิ้วเลยที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะปกติด้านหลังมันจะมีตะขอพี่อู
อ๋ อ จ้ะ นี่ โอ้ ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ค่ะโชว์ให้ดูเลยพี่ฝนไม่มีตะเข็บไม่มีตะขอยกอกชิดไม่จำเป็นต้องติดตะขอนะคะพี่ฝนดูสิมันยืดหยุ่นได้ดีมากแม่จ๋าจริงๆแล้วใส่จากข้างบนแบบเนี้ยก็ได้แต่พี่ฝนบอกว่าบางทีพี่ฝนหรือว่าคุณแม่บ้านหลายคนบอกไหล่ติดอะพี่ฝนสามารถสวมจากข้างล่างได้ไหม
โอ้โห ว้า ว ค่ะ ใช่ไหม สวมจากข้างล่างก็ได้ใส่จากเท้ามาเหมือนใส่กางเกงใส่กระโปรงค่ะแม่แล้วดึงเขาขึ้นมาปรึ๊บนี่นะคะแล้วก็ค่อยประคองนี่ใส่แขนเข้าไปสองข้างแค่นี้เลยลิลลี่บราคือใส่ง่ายและชอบความที่เป็นลิลลี่บราโอ้ย
จ้า นี่ ค่ะ เนาะ
รักชูรักใจนี่ใส่แล้วเป็นไงคะความที่มีแบบโอ้โหลูกไม้ลูกไม้สวยดูดีและใส่แล้วไม่โป๊โชว์ได้คุณผู้ชม
นี่ ผู้หญิงหลายคนอาจจะเจอแบบว่าเป็นลูกไม้ที่มันคันมันระคายเคืองแต่ตัวนี้ไม่คันผิวเลย
โอ้มันคัน โอ้โห
ไม่ระคายเคืองมันจะมีความเนียนมีความนุ่มมีความละมุนตัวลูกไม้เนี่ยแทบจะแบบเต็มเต้าเลยประมาณนี้มันมีซีทรูตรงนี้แม่จ๋าเป็นรูปตัว
ค่ะ
V ที่ไขว้กันนะคะมันมีเนื้อที่ตรงบริเวณช่วงคอทำให้แม่เนี่ยดูผอมดูระหงดูสวยแล้วใส่สบายแบบสุดๆเชื่ออูถ้าจะเลือกบราวันนี้ลิลลี่บรามั่นใจได้นะคะ
ไม่มีโครงก็จริงแต่การตัดเย็บนะคะบริเวณใต้ฐานเต้าของเราคุณผู้ชมขาดีไซน์พิเศษเลยจะเป็น
ค่ะ
support line จะช่วยพยุงนะคะช่วยประคองโอบอุ้มนะคะทรวงอกนะคะของแม่ๆทุกคนเลยยกชิดกระชับสวยงามได้รูปและที่สำคัญนะคะฟองน้ำที่เราให้ไปแม่ๆขาหนาประมาณ3มิลลิเมตรเท่านั้นพอเหมาะพอดีที่จะช่วย support หน้าอกนะคะเสื้อชั้นในทั่วไปฟองน้ำเนี่ยมันไม่ได้เย็บกันมาเวลาซักอ้าวฟองน้ำหลุดเวลาตากอ้าวตากแต่เสื้อชั้นในฟองน้ำฉันหายไปไหนใส่ไม่ได้เลยโป๊เลยแต่อันนี้ลิลลี่บราค่ะเย็บมาให้แล้วเพราะฉะนั้นเว่ลาจะซักนะคะซักไปได้เลยนะคะไม่เสียทรงที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเวลาใส่แล้วนะถ้าใส่เสื้อชั้นในที่ฟองน้ำเขาไม่ได้เย็บเนี่ยพี่อูค่ะมันจะหลุดมันจะเลื่อนมันจะเคลื่อนอ้าวกลายเป็นว่าหน้าอกเราเบี้ยวเลย
ใช่ค่ะ จริง ค่ะ ใช อ่ะฮะ ใช่ ถูก
แต่ลิลลี่บราเย็บมาให้แล้วใส่ปุ๊บกระชับปั๊บได้ทรงสวยไม่ต้องคอยมาขยับอะไรให้มันเสียเวลาใครอยากเปลี่ยนเสื้อชั้นในแบบยกเซตวันนี้จัดเซตลิลลี่บราให้ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวยแบบมีสไตล์นะคะแต่งลูกไม้ไร้โครงให้ทรงสวย5ตัว5สีไม่ซ้ำกันยังไม่พอนะคุณผู้ชมเราแถมเพิ่มให้อีก2ตัวนะคะแบบคละสีรวมทั้งหมด7ตัวและเป็น free size นะจ๊ะเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมโทรให้ทันนะรับเพิ่มไปอีกนะคะขออนุญาตแถมกระเป๋าผ้าพิมพ์ลายแบบคละสีคละลายไปให้อีก1ใบค่ะจัดเต็มไปเลยวันนี้8ชิ้นราคาเต็ม 4,429 บาท ไม่ต้องจ่าย วันนี้จัดให้ราคาเบาๆ 999 บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ รีบโทรกันด่วนๆๆเลยค่ะที่ 02-161-3233 หรือจะช็อปผ่านไลน์ได้นะคะที่ @happych3 นั่นเองค่ะ รวมทั้งเซ็ต 8 ชิ้น 999 เฉลี่ยให้ดูเลย เหมือนคุณซื้อลิลลี่บราในราคาตัวละ100นิดๆ โอ้โห คุ้มแบบสุดๆ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราสองคนต้องไปแล้วพี่โอไปก่อนมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับลิลลี่บรานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้
สนับสนุนโดย Caltex Techron KA UV Soft Lotion SPF 50+ แฟนต้า
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100% ช่วยขจัดรังแค
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน คุณจะคิดถึงใคร
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท อนุมัติแล้ว มีปัญหาเรื่องเงิน Promise พร้อมช่วย กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
ช็อปหยุดโลกลดถูกจริงที่บิ๊กซี หยกน้ำมันปาล์มเพียง 57 บาท คริสตัลน้ำดื่มเพียงแพ็คละ 43 บาท เลมันฝรั่งแท้ทอดกรอบซื้อ 2 แถม 1 ถึง 9 เมษายนนี้ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซี
เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการติดเชื้อในปากและลำคอ อย่าปล่อยไว้ให้ลุกลาม
เลือก Strepsil Orange วิตามินซี HHR ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ เลือก Strepsil เมื่อเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ ZEISS เปิดมุมมองให้เราเห็นโลกในแบบที่ไม่เหมือนใคร vivo V50 มาพร้อมทุกกล้องมาตรฐานเลนส์ ZEISS ด้วยโหมด Live Photo คุณจะไม่พลาดช่วงเวลาสุดพิเศษ vivo V50 ZEISS Portrait So Pro
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวหนึบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุก
ผิวดูฉ่ำเด้งด้วยแรงบันดาลใจจากคลินิก ใหม่ L'Oreal Paris Hya Feeling Water Cream ด้วยไฮยาลูรอนและเซรามายเนื้อครีม water บางเบา ช่วยลดเลือนริ้วรอยทั่วใบหน้า ผิวดูฉ่ำเด้งขึ้น 3 เท่า Hya Feeling Water Cream ใหม่แบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
โอ้โห
พี่บุญตา
พ่อฉาย
บุญตาที่ใจเด็ดถึงเพียงนั้น ไม่มีวันหวนกลับมาที่นี่แล้วขอรับ
คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์วันพุธ เวลา 20:30 น.เสนอเป็นตอนจบ
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ป่องนี้อร่อยตรงสเปค
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
สะอาดไวด้วยวิกซอลใน 15 วิไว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 วิกซอลสะอาดไว 15 วิ
สบายแรง
ลองสิจ๊ะ ร้อนร้อนเหนื่อยๆถ้าอยากสดชื่นดื่มเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโก10 บาทยิ่งร้อนยิ่งเหนื่อยถ้าอยากสดชื่นอ่ะเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโก10 บาทไม่มีน้ำตาลแต่รสชาติดีแน่เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโก10 บาท
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก 10 บาท และจี้ทองคำหนัก 2 สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง 16 เมษายนนี้
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
LG Dual Cool AI Air ด้วยระบบ AI อัจฉริยะ เย็นเร็ว ปรับลมเย็นแบบรู้ใจได้ไกลทั่วห้อง ช่วยควบคุมอุณหภูมิอย่างลงตัว LG Dual Cool AI Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
ขอสักว่าเธอสาธุ
รับพรไปสิ
เสื้อสีสดเด่นเทวดาเห็นก่อนต้องเผาซุปเปอร์คัลเลอร์พลัง Color Guard ล็อกสีสดไม่ซีดจาง พลังซักตัวแม่เผาซุปเปอร์คัลเลอร์มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม 3D Aura จุฬาเฮิร์บชนแหลกทุก UV พร้อม up หน้าดู bright ไม่มีบ้องเบลอผิวดูเนียนนัวทุกมิติ แดดมาแต่หน้ายังพุ่ง กันแดดหน้าพุ่ง 3D Aura จากจุฬาเฮิร์บ
อย่าไปจากฉัน
สนับสนุนโดย Nestle Pure Life แก้เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย และอาการคัน น้ำมันตรากุ้งคู่ เบอร์ดี้โรบัสต้าและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ
เพราะแม่รู้ว่าวันนี้สำคัญกับทรายยังไง แม่ถึงมาอยู่กับทราย
ใหม่ไอวี่น้ำจับเลี้ยง อร่อย สดชื่นเต็มเต็มทำจากสมุนไพรแท้ๆ ลองเลย
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
ที่หนึ่งของเกมโคเวแซ่บเลย โคเว
ไวตามิลหน่อยไหม
เติมพลังใจไว้เลย
ด้วยไวตามิลที่มีโปรตีนผลิตจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ด กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin
สายของผมรายงานมาว่าไอ้ตับตาไฟเนี่ยมันหนีเข้าป่าฮาลาบาลา
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะไปที่นั่น
พี่แบบนี้จะมีผลงานดีๆอะไรให้พี่ทำ
หนีให้ทัน ก่อนมันจะกลืนกิน ฮาลาบาลา ป่าจิตหลุด 3 เมษายน
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรช น้ำมะพร้าว หอม อร่อย สดชื่น
ผมธีรวัตร
สารรูปแบบนี้พี่เทียนจะเอามาทำเป็นเมียพี่ไม่เชื่อ
แค่นี้ทำไม่ได้ แล้วจะทำงานใหญ่ได้ยังไง
ไม่ร้อนหรือเปล่าครับ
ทุกคนเขาร้อนเหมือนกันหมดแหละ
ข้อแรกเซ็นใบหย่าให้กับเมยแล้วเอาเงินมาให้เมย10 ล้าน
แล้วทางเลือกที่สองคืออะไร
ก็แค่ยอม
อกเกือบหักแอบรักคุณสามี เริ่ม 14 เมษายนนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ทายาทของกูทั้งหมดก็มีลื้อคนเดียวนั่นแหละ ที่ว่าฝากฝังไว้ให้จัดการปัญหาเรื่องงานได้ คนอย่างนี้นี่แหละ ที่เหมาะสมจะเป็นประธานใหญ่คนใหม่
มึงต้องทำให้กูเป็นประธานใหญ่อย่างถูกต้องให้ได้ถ้ามึงอยากจะช่วยแม่เมียมึง
น้ำหน้าอย่างมึงอะเหรอจะขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้เหรอถ้าไม่มีกูอะ
ลูกจะต้องได้เป็นประธานใหญ่ ต่อให้ต้องตายหรือต้องฆ่าใคร แม่ก็จะทำ
ทุกอย่างของเหมรสิทธิ์ ต้องตกเป็นของกูคนเดียว
ฉันจะยืนอยู่ข้างๆคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
สายรักสายเลือด เริ่ม 10 เมษายนนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
สงกรานต์ไปไหน ไปโลตัสไปเปิดตี้เนื้อสัตว์เสียบไม้เริ่มต้น 119 บาท ปืนฉีดน้ำจัมโบ้พิเศษเพียง 289 บาท เย็นฉ่ำถึงใจแอร์ซัมซุงพิเศษเพียง 11,490 บาท วันนี้ถึง 9 เมษายนนี้ สงกรานต์ไปไหน ไปโลตัส
จุ๊บจุ๊บสนุกกัน มันยกแก๊ง
จุดด่างดำดูจาง ปรับผิวดูสว่างใส
L'Oreal Paris พลังช่วยจัดการจุดด่างดำคูณ2 Melasyl เซรั่มและ SPF 50+90% จุดด่างดำที่ทดสอบดูจางลง ใหม่ Glycolic Bright จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
คราบเหงื่อคราบฝังแน่น ชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้า พลังสะอาด หอม วิวคอนเฟิร์มไฮยีน
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกิน
ใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย
ราคาก็
สบาย สบายงบสบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
บางจากไฮดีเซลเอสแรงประหยัดทุกถังมีตังเหลือ
เบอร์ดี้โรบัสต้า อร่อยเข้มปองแดงแดงมันเป็นหนักสุด
สีเขียวนุ่มละและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อมสีเขียวนุ่มละมุน
เบอร์ดี้เทสไหนก็ไปสุด
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take all
จะส่งชื่อแบบจึ้ง
หรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
อย่าไปจากฉัน
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตราซูเปอร์ออริจินอล3 in 1 นม UHT ตราหมี